เรื่องนี้เป็นเรื่องระดับชาติเลยอ่ะ
อืม อ้าวครับเรื่องอะไรอะ
ก็ตั้งแต่เขาประกาศให้ต้มยำกุ้งเห็นไหม
อ๋อมรดกโลก
ยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะยูเนสโกประกาศให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ท่านนายกก็ส่งเสริมเลยบอกว่าร้านค้าทั่วไปโรงแรมเนี่ยและรวมทั้งคนทั่วโลกอยากให้ลองทำลองชิมกัน
<chuckles> เออ อา อืม อา ครับ
ก็รับลูกเลยค่ะจัดไปอย่าให้เสียโดยโรงแรมธรรมรินทนาจังหวัดตรังนะคะ
อา อืมตรังนะอืมครับ
เขาจัดการเมนูใหม่เอาแบบไม่ธรรมดาได้ไหมต้มยำกุ้งเฉยๆเดี๋ยวก็จะเฉยไปค่ะเป็นราดหน้าต้มยำกุ้งกระทะร้อน <laughs> ไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนนะคะเพราะว่ากระแสต้มยำกุ้งมาแรงไงท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรก็ได้แสดงความยินดีกันไปแล้วแล้วก็เชิญชวนผู้
เออ อา อื มครับ อา อ๋อครับ อืม
ที่จะมาเที่ยวเมืองไทยจะได้สัมผัสกับต้มยำกุ้งเมนูมรดกโลกซึ่งเป็นเอกลักษณ์เพราะฉะนั้นภาคบริการภาคการท่องเที่ยวอย่างโรงแรมหรือว่าร้านอาหารค่ะก็ตอบรับกันเป็นอย่างดีที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่ก็คืออีกครั้งนะคะ
อา ครับ อืม อ๋อครับ
ราดหน้าต้มยำกุ้งกระทะร้อน
โอ้ โอ้โฮครับดูหน้าตาน่ากินจริงนะ
คืออะไรกันแน่คือราดหน้าคือต้มยำกุ้งหรือคือกระทะร้อน
อื ม อา ครับ
ก็รวมกันหมดเลยค่ะ
อืม
เมนูนี้ก็เหมือนกับต้มยำกุ้งทั่วไปแต่ว่าเอาเส้นราดหน้าที่เป็นเส้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะเอามาผัด
อืม ครับ อา
ให้หอมเลยนะ
อาครับ
แล้วก็เอาใส่ไปในนี้ด้วยพอต้มไปเสร็จก็มีกระทะปุ
อาๆ
ดๆๆๆมานะคะเป็นเมนูที่ภาคภูมิใจมากจากเชฟไพบูลย์นวลปานเป็นผู้อำนวยการโรงแรม
อา โอ
ธรรมรินท้นานี่เองเลยนะคะธรรมรินทนาซึ่ง
ครับ อา
โรงแรมนี้เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มีประสบการณ์กับอาหารที่เป็น
อา
signature ของเราตอนนี้เป็นมรดกโลกด้วยก็ต้องทำแบบนี้คุณสุวิทย์โดืดเด่นไหมรสชาติคือครบค่ะ
เออ อ มครับโอ้โฮ
เป็นราดหน้าเป็นอาหารเหลาด้วยคือเอาจริงๆนะในความเห็นส่วนตัวของดิฉันนะคือฝรั่งเขาไม่ค่อยกินข้าวไงถ้ามีเส้นอยู่ในต้มยำกุ้งเขาก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วก็เลยครบเลยค่ะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ๆชามหนึ่งมีอาหารทะเลด้วยไหนๆอย่าให้เสียชื่อจังหวัดตรังเนาะ
นะ อืมๆ อา อ๋อครับโอ้ เออ เออ อาครับ
อาหารทะเลดีๆเขาเยอะค่ะรสชาติครบเผ็ดเปรี้ยวและหวานจัดเต็มแบบต้มยำกุ้งตัวใหญ่ๆโอ้โหแล้วก็ยังมีอื่นๆกินด้วยเนี่ยนะคะ
อาๆ อืม โอ้ครับนี่นะห่อหมก <chuckles>
เสิร์ฟพร้อมกับห่อหมกอะไรต่างๆนานาทานได้
อา
2-3 คน
อา
ราคาเท่าไหร่คุณสุวิทย์ไทย
ครับเท่าไรล่ะครับนี่นะไม่เกิน1,000
โอ้
อืม
ไม่ถึง200
ว้าวโอ้โฮเมนูอย่างงี้เลยเหรอหน้าตาโอ้โฮครับ
ใช่กระทะร้อน 195 บาทค่ะอย่าลืมนะนี่อาหารโรงแรมนะแล้วก็ใส่กุ้งตัวใหญ่ไปด้วยแถมมีเส้นด้วยมีกระทะร้อนด้วย195 บาทต่อจานรับประทานได้ 2-3 คนน่ะคุณสุวิทย์จะเอายังไงอีกเอาไปค่ะ
เออ อื ม อา อ๋อครับ อ๋ออาๆครับ อา
โรงแรมธรรมรินทนานะคะขอเชิญชวนเลยลองไปลองกันดูราดหน้าต้มยำกุ้งกระทะร้อนสัมผัสและภาคภูมิใจไปกับมรดก
อา ครับ อื มครับ อ๋อนะ
ภูมิปัญญาของไทยหรือว่าที่อื่นจะเอาตามอย่างก็ได้นะช่วงนี้ฤดูท่องเที่ยวนะคะ
เออครับ อาใช่ครับโอ้
หูจัดซะสวยเลยอ่ะ
ครับ อาหารทะเลเยอะด้วยนะครับที่จังหวัดตรังแต่ไม่ใช่แหละครับผมก็ดูเมนูน่าทานแล้วผมดู location โรงแรมด้วยนะครับล็อบบี้เมื่อสักครู่ป้ายเนี่ยโอ้โฮนานแล้วเมื่อก่อนนี้ผมเป็นนักข่าวหนุ่มๆนี่ครับไปเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละครับสมัยอดีตนายกชวนหลีกภัยตั้ง 2สมัยอดีตนายกชวน
ไงยังไง เคย ไปเฝ้าใครคะ อ๋อ
ท่านไปนอนที่บ้านแม่ทวนนะครับบางทีก็มีประชุมที่โรงแรมนี้แหละครับโรงแรมเก่าแก่มากเพราะฉะนั้นก็วิ่งทำข่าวอยู่ตรงนั้นเลยนะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย3 โมง